สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยแล้วก็งงๆว่าน้องผู้หญิงคนนี้ที่ยืนอยู่ตรงนี้นี่เป็นใครนะคะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะว่าน้องคนนี้นะคะ ชื่อน้องอิมนะ จะมาเป็น เอ็ม ซี คนใหม่ในช่อง EduYoung Thailand นะคะ เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วเราได้ลงคลิปสุดท้ายของน้องแป้งไป อิมก็เลยจะมารับบทเป็นหน้าที่เป็น เอ็ม ซี คนใหม่แทน แล้วเดี๋ยวในคลิปนี้อิมก็จะพาทุกคนไปดูนะคะนะว่าในบริสเบนเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะ แล้วก็จะเล่าประสบการณ์ชีวิตของตัวเองว่าอยู่มา สอง ปีแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ใครที่จะมาบริสเบนก็ห้ามพลาดคลิปนี้นะ เดี๋ยวทีนี้อิมก็จะพาทุกคนไปที่ South Bank นะคะ ซึ่ง South Bank เนี่ยมันจะเป็นสถานที่ฮอตฮิตของคนที่มาบริสเบนเลย เพราะว่ามันมีอะไรเดี๋ยวอิมจะพาไปดูตอนที่เดินไปถึงแล้ว แล้วตอนนี้เราก็จะไปนั่งรถบัสกันก่อนนะ โดยเราสามารถเช็ครถบัสได้ง่าย ๆเลย แล้วก็จุดที่ขึ้นรถบัสเนี่ยมันก็จะอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยนะคะ มันจะมีรถบัสหลายสายมากๆเลยที่เราจะไปได้ โดยเราก็จะโดยสารโดยการใช้บัตร Gold Card ตัวนี้ บัตร Gold Card ตัวนี้จะขึ้นได้ทั้งรถบัส รถไฟ รถเรือต่างๆ ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะสามารถไปได้เลย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่ South Bank กันแล้วนะคะ ซึ่งสถานที่ตรงนี้มันก็จะเป็นสถานที่ยอดฮิตของคนที่มาบริสเบนเลย เพราะว่าตรง South Bank นี่มันจะมีทั้งทะเลเทียม มีสวนสาธารณะที่คนแถวนี้เขาจะมาออกกำลังกายวิ่งจ็อกกิ้งกันต่างๆ เดี๋ยวอิมจะพาไปดูนะว่ามันมีสวนผักที่มันสามารถเก็บผักฟรีได้นะทุกคนอัศจรรย์ใจมากสำหรับคนที่งบน้อยหรือว่าไม่ค่อยมีเงินนะคะ ที่มาช่วงแรกๆ เราสามารถมาเอาผักฟรีที่ตรงนี้ได้เลย แล้วอันนี้นะคะมันก็จะเป็นรถเข็นสำหรับสวนผักที่จะมีvolunteer ต่างๆ เขาจะมาเก็บผักแล้วก็เอาผักมาใส่ให้เราตรงนี้นะ วันไหนที่เราตื่นเช้านะคะ เราก็มาเอาผักฟรีได้ ซึ่งคนที่ตื่นเช้าเท่านั้นที่จะได้ของฟรีนะ เพราะว่าเขาเปิดกี่โมงจ๊ะเขาเปิดเจ็ดโมงถึงสิบโมงเท่านั้นแค่ สี่ ชั่วโมง เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่แค่ สี่ ชั่วโมงนะคะ วันอังคารวันพุธแล้วก็วันพฤหัส เราสามารถมาเก็บตรงนี้ได้ เราไม่สามารถที่จะไปเด็ดผักเองได้นะ ตอนแรกอิมมาอิมก็สงสัยอยู่ว่าเขาจะเก็บผักให้เรายังไง ทีนี้volunteer เขาก็เลยอธิบายให้ฟังนะว่าเราห้ามเก็บผักนะ เดี๋ยวโดนปรับนะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปเดินเล่นกัน แล้วก็มาคุยกันเรื่องแบบว่าประสบการณ์ต่างๆในบริสเบนนะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ที่อิมมาอยู่บริสเบนได้เพราะว่าอิมกดโควต้า working and holiday ได้ อิมก็กดได้ก่อนที่จะมีโควิด พอทีนี้โควิดมาปั๊บอิมก็เข้าประเทศไม่ได้ อิมก็ต้องรออีกประมาณปีกว่า อิมถึงจะเข้าประเทศได้ และตอนนี้อิมก็อยู่ที่ออสเตรเลียมาทั้งหมด สอง ปีแล้ว อิมก็กำลังจะเปลี่ยนวีซ่าจาก working and holiday กลายไปเป็นวีซ่านักเรียนนะคะ โดยใช้เอเจนต์ของอะไรจ๊ะ ของ EduYoung Thailand นั่นเอง ตอนนี้อิมเลือกเรียนเป็นเชฟนะคะ โดยระยะเวลาเรียนก็ใช้เวลาเรียนทั้งหมด สอง ปีครึ่ง โดยเรียนจบแล้วเราก็จะสามารถขอ พี อาร์ ได้ ถ้าสมมุติว่าเราทำตามขั้นตอนที่เขากำหนดให้ของทางรัฐบาลออสเตรเลียนั่นเอง
แล้วทำไมหนูถึงเลือกมาที่บริสเบนล่ะคะ
เพราะว่าเหตุผลง่ายๆเลยอันดับแรกก็คือเป็นนะคะมันมีอากาศทั้งหมด สี่ ฤดูก็คือมีเป็น summer เป็น winter autumn แล้วก็สปริงนะ มันก็เลยทำให้มีความหลากหลายทางอากาศมากกว่า แต่ว่ามันก็ยังค่อนข้างที่จะยังคงเหมือนไทยอยู่สำหรับคนที่ไม่ชอบหน้าร้อนและหน้าหนาวจนเกินไป ข้อสองก็คือบ้านเมืองเขาสะอาดสะอ้านมากๆ ขยะเนี่ยอิมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ ขยะเห็นบ้างแต่ว่าไม่ได้เห็นเยอะขนาดนั้น ส่วนอันที่ชอบที่สุดเลยก็คือการขนส่งนะคะ เพราะว่าการขนส่งที่นี่เขาค่อนข้างจะจัดเป็นระบบมากๆเลย รถเมล์เราสามารถเช็คตามแบบว่าในโทรศัพท์ได้เลย เขาจะมาตรงเวลานะ หรือว่าถ้าเขา delay น่ะเขาก็จะเขียนบอกว่าเขาจะ delay กี่นาที จริงๆ อิมคิดว่าบริสเบนนี่เหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัยเลย เพราะว่าอันแรกเลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการที่มาอยู่แบบระยะสั้นนะ ก็เหมาะกับการหาประสบการณ์ต่างๆนะคะ เพราะว่ามันสามารถมีโอกาสแบบเติบโตได้ง่าย ก็สำหรับคนระยะยาวอันนี้ก็ดีมากเหมือนกัน เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้หรือว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่าบริสเบนจะกำลังจะมีการจัดโอลิมปิก พอมีการจัดโอลิมปิกนะคะ มันก็จะมีการค่อยๆเติบโตของเมืองบริสเบนไปเรื่อยๆเลยทำให้เรามีโอกาสในการที่จะหางานหาโอกาสได้มากกว่า อิมก็อยากให้เพื่อนๆลองพิจารณาบริสเบนดูด้วยนะคะ ว่ามันเหมาะกับเพื่อนๆหรือเปล่า วันนี้อิมก็สนุกมากๆเลยนะคะ ในการที่มาเดินเล่นที่ South Bank นะ แล้วก็พาทุกคนไปเยี่ยมดูนะว่าบริสเบนมันมีอะไรบ้าง และสำหรับใครที่สนใจที่จะเรียนต่อนะคะ ที่ออสเตรเลียก็อย่าลืมติดต่อที่ EduYoung Thailand นะคะ เพราะว่าเขาตอบเร็วมากๆเลยแล้วก็สะดวกมากๆเลย เพราะว่าเขามีสาขาที่ออสเตรเลียโดยตรงเลยสำหรับคลิปหน้าอิมจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนนะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กับช่อง EduYoung Thailand ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
EduYoung Thailand, your gateway to study in Australia.